ธงชาติไทยไกวกวัดสะบัดพลิ้ว แลลิ้วลิ้วสลับงามเป็นสามสี ผ้าผืนน้อยบางเบาเพียงเท่านี้ แต่เป็นที่รวมชีวิตและจิตใจ
ชนรุ่นเยาว์ยืนเรียบระเบียบแถว ดวงตาแน่วนิ่งตรงธงไสว ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย ฟังคราวใดเลือดซ่านพล่านทั้งทรวง
ผืนแผ่นดินถิ่นนี้ที่พำนัก เราแสนรักและแสนจะแหนหวง แผ่นดินไทยไทยต้องครองทั้งปวง ชีพไม่ล่วงใครอย่าล้ำมาย่ำยี
เธอร้องเพลงชาติไทยมั่นใจเหลือ พลีชีพเพื่อชาติที่รักทรงศักดิ์ศรี เพลงกระหึ่มก้องฟ้าก้องธาตรี แม้ไพรีได้ฟังยังถอนใจ
แต่สิ่งหนึ่งซึ่งไทยเร้าใจเหลือ คือเลือดเนื้อเป็นหนอนคอยบ่อนไส้ บ้างหากินบนน้ำตาประชาไทย บ้างฝักใฝ่ลัทชั่วน่ากลัวเกรง
ทุกวันนี้ศึกไกลยังไม่ห่วง แต่หวั่นทรวงศึกใกล้ไล่ข่มเหง ถ้าคนไทยหันมาฆ่ากันเอง จะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
สู้ตรงนี้ สู้ที่นี่ สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลอง
เหงาๆไปเที่ยวไหนกันดี
ไปห้องน้ำดีกว่า ไปไหนก็ได้
แล้วแกอะเฮ้ยตาหวานแกเป็นไร
นั่นดิแกเป็นอะไรวะเนี่ย ฉันคิดถึงพ่ออ่ะ อยากไปทำบุญให้เขาหน่อย
แต่ว่าเราจะไปเซ็นทรัลกันนะ
ไปวัดก็ได้ไปวันไหนอ่ะ เฮ้ยเขาขอโทษนะวันเสาร์เขาต้องไปเรียน
แต่ฉันว่าวันเสาร์เราก็ว่าวันเสาร์งั้นไปวัดกันเดี๋ยวเราไปทำบุญกันนะวันเสาร์
จำไว้นะลูก ต้นไม้ ผืนดิน ทุกตารางนิ้วของคนไทย คือดวงใจของคนไทยทั้งแผ่นดิน ที่มอบให้องค์พ่อหลวงของเรา ทุกชีวิตที่เกิดบนแผ่นดินไทย ไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไร ก็คือคนไทย ที่มีพระมหากษัตริย์องค์เดียวกัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เมื่อรวมกันแล้ว คือเลือดเนื้อบรรพบุรุษของไทย ที่พลีชีพเพื่อรักษาแผ่นดินไทยไว้ และทั้งหมดที่พ่อพูดมานั้น คือประเทศไทย
พ่อคะ ถึงแม้ว่าพ่อจะไปอยู่บนสวรรค์แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่พ่อได้มอบไว้ให้กับหนู คือหน้าที่ของเยาวชนไทย หน้าที่ที่ต้องทำตามค่านิยม 12 ประการ และหนูขอเลือดรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ไว้ในดวงใจของหนูตลอดไป
คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม
Fica solta, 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 solta. A minha amiga Fran desce com dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com dedinho na boca, louca, louca.